มีแฟนหรือยังยังไม่มีนะคะ ตอนนี้โสดไหม ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ มีแฟนหรือยังยังไม่มีนะคะ ตอนนี้โสดไหม ตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะ มีคนบอกว่าไม่น่าซื้อศีลธรรมไม่มี ใช่ค่ะ ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ คุณพี่เมื่อกี้ชื่ออะไรนะคะ ต้องขอโทษคุณพี่ด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าทำตัวให้คุณพี่รู้สึกว่า ทำไมไม่น่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ขอโทษได้หมดอะค่ะ จริงๆขอโทษทั้งพี่จูนไปแล้ว ขอโทษทุกคนไปแล้ว ถ้าคุณพี่เมื่อกี้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าโอ้ทำไม่ดี โอ้ไม่น่ารักนะคะ โอ้พี่ศีลธรรมนะคะ ขอโทษคุณพี่ด้วยนะคะ คุณพี่จะได้ไม่ต้องมาแบบมีข้อข้องใจกับโอมาเกลียดโอนะคะ เราจะได้แบบไม่ต้องมีเวรกรรมต่อกันนะคะ เพราะโอก็รู้สึกสบายใจนะคะ ตอนนี้เหลือแต่แค่คุณพี่นะคะ เอาความสบายใจความทุกข์ที่อยู่ในใจคุณพี่ขอให้ออกไปได้ไวๆนะคะ ขอให้ออกไปได้ไวๆ คุณพี่จะได้มีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ จะได้รู้จักความสุขนะคะ ผมจะเลิกตีไก่ครับ <laughs> จริงๆโอไม่ได้ว่าคนตีไก่นะคะ ไม่ได้แอนตี้ว่าทำอาชีพนี้แล้วมันจะแบบอันนี้นะคะ แต่ว่าคือบางทีมันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันไม่คลิกกันนะคะ คือมันไม่ได้ว่าโฟกัสเป็นแค่เรื่องนั้นนะคะ อย่าเหมารวม คือไม่ได้จะเหมารวมแบบนั้นนะคะ
คุณผู้ชมครับจากคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องราวของคุณจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนั่นเองเนี่ยกับหนุ่มกะลานั่นเองที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณจ๊ะโอ๋กำลังเดินหน้าง้อพี่หนุ่มกะลาครับคุณผู้ชมคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่คุณจ๊ะโอ๋เนี่ยได้มีการขึ้นมาไลฟ์สดเนี่ยซึ่งคุณจ๊ะโอ๋เองเขาก็จะมีการมาขึ้นไลฟ์สดขายของเป็นเรื่องปกติเนี่ยแล้วก็จะมีแฟนๆหรือว่าชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปถามเนี่ยเรื่องราวชีวิตของคุณจ๊ะโอ๋นี่แหละนะฮะก็แน่นอนแหละครับคุณผู้ชมว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเนี่ยก็มีคนเข้าไปถามเรื่องราวของสถานะหัวใจว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วนะฮะซึ่งคุณจ๊ะโอ๋เองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแฟนนะครับคุณผู้ชมเมื่อก่อนเป็นแบบไหนตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบเดิมนะฮะอันนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคำว่าไม่มีแฟนเนี่ยโสดหรือว่าไม่โสดเนี่ยแล้วก็บอกว่าตอนเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้เป็นแบบเดิมอันนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่าช่วงไหนของชีวิตที่บอกว่าเป็นแบบไหนก็เป็นแบบเดิมนะฮะล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลังจากที่จบเรื่องราวของแม่จูนไปเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่คุณจ๊ะโอ๋ งามพริ้งเนี่ยได้มีการหอบเงิน3ล้านบาทเนี่ยมาจ่ายค่าเสียหายกับแม่จูนนะฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าจบแบบไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับคุณจ๊ะโอ๋ งามพริ้งกับแม่จูนนั่นเองนะมีการขอโทษแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายกันไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนี้เนี่ยก็คือฝั่งของจ๊ะโอ๋ งามพริ้งกับแม่จูนเนี่ยก็คือต่างคนต่างแยกย้ายนะฮะแต่นะฮะตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวระหว่างคุณจ๊ะโอ๋ งามพริ้งนะฮะกับพี่หนุ่มกะลานั่นเองหลังจากที่คุณจ๊ะโอ๋เนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปถามนะครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ย กับพี่หนุ่มกะลาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยตามง้อเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ยซึ่งคุณจ๊ะโอ๋เนี่ยก็บอกว่าใช่เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือตามง้อพี่หนุ่มกะลาอยู่นั่นเองนะบอกว่าได้ทำเนี่ยก็คือปลายทางเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจ๊ะโอ๋บอกว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำนะแต่ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าทางฝั่งพี่หนุ่มกะลาเองเนี่ยก็ออกมาไลฟ์สดยืนยันเหมือนกันนะว่าสถานะของตัวเองตอนนี้เนี่ยก็คือโสดนั่นเองนะครับแต่ฝั่งของคุณจ๊ะโอ๋งามพริ้งเนี่ยครับคุณผู้ชมก็บอกว่ากำลังเดินหน้าง้อนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยากเสียใครเลยทั้งคู่นะอันนี้เนี่ยแหมเป็นคำถามที่หลายคนก็ฟังแล้วเนี่ยอดคิดไม่ไหวเนี่ยคำว่าทั้งคู่เนี่ยจ๊ะโอ๋เองอาจจะหมายถึงพี่หนุ่มกะลาด้วยแล้วก็คุณตั้มลพบุรีที่เป็นสามีเก่าด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยเราไปฟังคลิปล่าสุดกันหน่อยครับที่คุณจ๊ะโอ๋เนี่ยได้มีการพูดเอาไว้นั่นเองครับ
รักก็ต้องง้อใช่ค่ะ เรายังรักเขาอยู่ถ้าเรายังไม่อยากเสียใครไปนะคะทุกคู่แหละถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังรักใครอยู่นะคะเรารู้สึกว่า เราอยากได้เขานะคะเราก็ต้องง้อนะคะสุดท้ายแล้ว ปลายทางจะเป็นยังไงเราไม่รู้ก็ดีกว่าว่าเรายังไม่ได้ทำนะคะ ทำไปเถอะค่ะ ทุกอย่างแหละไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ใช่แม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะทุกเรื่องในชีวิตนะคะมันจะมีอยู่แค่2อย่างนะคะได้กับไม่ได้ แต่ถ้าเราไม่ทำ เท่ากับว่าเราไม่ได้แต่ถ้าเราทำมันก็จะมีได้กับไม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ้าพี่เขาขึ้นไลฟ์พวกเราต้อง รวมตัวกันนะคะ ขอให้คืนดีกันไวๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง มาพัฒนาตัวเองนะคะปรับปรุงตัวเองนะคะขยันนะคะก็จะสร้างตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ